สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART นะครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า
วันนี้เราก็จะมานะครับ อันนี้เครื่องมันมีอาการก็คือ ร้อนจัดจนดับไป เราจะทำอย่างไรครับ วันนี้ก็เลยจะมาแก้ขั้นตอนแรกครับ เราก็หงาย เครื่องโน้ตบุ๊กก่อน แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ถอดพัดลมที่อยู่บริเวณนี้ไขน็อต แล้วก็ถอดออก จากนั้นก็ถอดชิ้นส่วนนี้ฮะ ตรงนี้มันจะเป็นตัวซิงค์ที่ ระบายความร้อนออกไปนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดตรงบริเวณนี้ฮะ บริเวณที่เป่าพัดลมจะเป่าตรงบริเวณนี้ออก เพราะว่าไอตัวความร้อนมาตัวตรงนี้มันจะเป็นนำความร้อนไปที่ตรงพัดลม แล้วก็มีพัดลมเป่าความร้อนออกทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องทำความสะอาดให้ดีทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความสะอาดนะ แต่วันนี้ผมทำความสะอาดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ผมใช้วิธีการก็คือใช้แปรงนะครับ ใช้โซเน็กนะฉีดแล้วก็แปรงแต่ให้โดนแผงวงจรนะ ตรงนี้มันเป็นเหล็ก เสร็จแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยแปรงเพื่อให้มันขจัดฝุ่นออกไปให้หมดนะครับทำเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่กำลังจะทำต่อไปก็คือการเปลี่ยนซิลิโคนนะ ตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะนำความร้อนเวลาตัว CPU ทำงานหนักครับ ความร้อนมันจะถ่ายทอดออกมา โดยซิลิโคนมันจะถ่ายเข้ามาที่ heat sink ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวนำความร้อนเพื่อไปถ่ายลงไปที่ตรงจุดนี้ครับ แล้วใช้พัดลมเป่าออก คราวนี้ถ้าเกิดเราทำความสะอาดตรงตัวที่ ระบายความร้อนที่เป็น heat sink แล้ว ก็หมายความว่าความร้อนก็จะนำไปที่ตรงนี้ได้ แล้วมีพัดลมเป่าความร้อนออก คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือ การ แต้มซิลิโคนตรงบริเวณนี้ครับ ตรงนี้คือ CPU นะ แล้วก็ตรงนี้คือการ์ดจอ VGA card เราต้องทำความสะอาดซิลิโคนตัวเก่าอันนี้ผมเช็ดแล้ว เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนะฮะ เช็ดเสร็จแล้วก็แต้มตัวซิลิโคน ตัวซิลิโคนตัวนี้จะเป็นตัวที่นำความร้อนส่งต่อมาที่ heat sink heat sink ก็จะส่งความร้อนไปที่ตัวเหล็กที่อยู่ตรงบริเวณตรงปลายของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องโน้ตบุ๊กครับ ก็จะมีพัดลมในการเป่าความร้อนออกไป ขั้นตอนนี้ผมทำความสะอาดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว วิธีการทำความสะอาดไม่ยากนะครับ ก็คือ ใช้วิธีการใช้โซเน็กก็ได้ฉีดเบาๆอย่าเยอะนะอย่าให้ไปหยดที่แผงวงจร แล้วก็ใช้แปรงเช็ดให้สะอาด ปัดฝุ่นแล้วก็พ่นเอาฝุ่นออกให้หมดนะครับ มันจะได้สะดวกในการระบายความร้อน ต่อมาเราก็จะมา เช็ดบริเวณ heat sink นะครับ มันจะมีซิลิโคนแต้มอยู่ ซิลิโคนตรงนี้หมดอายุแล้วมันถึงแข็งติดอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้การนำความร้อนเนี่ยไม่ค่อยดีพอสักเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราจะทำความสะอาดตรงนี้ครับ แล้วก็ผมก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็คือตรงนี้เขาเรียกว่า heat sink นะ ไว้สำหรับเป็นซิลิโคนที่ใช้ระบายความร้อนนะครับเขาใช้ระบายความร้อนตรง CPU แล้วก็ตรง VGA card เพื่อระบายต่อส่งความร้อนไปที่ตัว heatsink ตัวนี้ครับ ตัวระบายความร้อนตัวนี้ที่เหล็กนี้ แล้วก็ไปที่ปลายแล้วก็ใช้พัดลมเป่าความร้อนออก เดี๋ยวเรามาเช็ดตัวซิลิโคนตัวเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้ผมเช็ดไปแล้ว เช็ดไปแล้ว เดี๋ยวเช็ดให้ดูเลยครับ ตรงนี้ถ้าในเครื่องเนี่ย ตัวนี้คือบริเวณ CPU นี่เช็ดสะอาดแล้วมันก็จะเป็นเงาๆ ตัวนี้คือตัวที่ระบายความร้อนครับ ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่า VGA card นะ เดี๋ยวเราเช็ดตัวซิลิโคนเดิมก่อนนะครับ ก็ได้ใช้กระดาษทิชชู่ธรรมดานะครับ เช็ดให้สะอาดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต้มตัวซิลิโคนเพื่อที่ให้การนำความร้อนหรือการระบายความร้อนของตัว CPU แล้วตัว VGA card เนี่ยระบายขึ้นมาที่ heatsink ได้สะดวก เพื่อที่จะนำความร้อนผ่าน heatsink ไปที่พัดลม ไปที่ตัวเหล็กที่อยู่ใกล้ๆพัดลม แล้วพัดลมก็ระบายความร้อนออกเท่านั้นเองครับ ผมเช็ดตรงนี้ก่อนนะฮะ จะเห็นว่าตัวซิลิโคนที่เขาทำมาเนี่ยมันหนาไปฮะ บางทีมันทำให้การระบายความร้อนมันไม่ดี แล้วก็เช็ดบริเวณที่อยู่บน heatsink ด้วยนะฮะ ตรงนี้ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก็ออกว่ามันแข็งแล้ว แต่ก็จะแข็งสักหน่อยบางจุดนะฮะ ตรงนี้เขาป้ายมาเยอะเกินนะ โดยปกติเขาจะป้ายไม่เยอะมาก ตรงบริเวณ VGA card นี่แกะยากมากเพราะว่าซิลิโคนมันลงไปติดตรงบริเวณแผงวงจรด้วยนะ แต่ที่ตัวระบายความร้อนที่สำคัญคือบริเวณที่เงาๆตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือตัวที่มันจะมีความร้อนออกมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมหรืออะไรที่ประมวลผลด้วย CPU สูงๆนะ มันก็จะมีความร้อนระบายออกมา ตรงนี้ก็เป็น CPU ฮะ วันนี้ผมเช็ดให้เกลี้ยงเลย แต่เนี่ยคือเขาทามาแล้วมันตัวซิลิโคนมันหล่นลงไปบริเวณแผงวงจรนะ ก็เช็ดยาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวบริเวณรอบๆที่ไม่ใช่จุดที่ระบายความร้อนอาจจะไม่เช็ดนะ เช็ดตรงที่จุดระบายความร้อนเฉยๆ แล้วก็ทาใหม่ลงไป อันนี้คือตัวที่ระบาย ปัดฝุ่นให้สะอาดนะครับ ต่อมา ก็คือเราต้อง เมื่อเช็ดฝั่งที่เป็นตัว VGA card แล้วก็เช็ดตรง heatsink ด้วย เพราะว่า heatsink ก็มีคราบซิลิโคนเดิมอยู่ ครับต่อมาเหลือตรงนี้ ตรงนี้จะเหลือตรงนี้คือตรงส่วนที่เป็น CPU จะอันใหญ่หน่อย แต่บางยี่ห้อนะครับไอตัวซิลิโคนตัวเนี้ยจะมีแถม เป็นเหมือนกระดาษที่ใช้เช็ดซิลิโคนเดิมตรงบริเวณนี้ก็จะง่ายขึ้นนะมันน่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมไม่มี ผมก็ใช้แรงนิดนึงแล้วนะ ในการเช็ดก็ต้องพยายามเช็ดให้เกลี้ยงๆนะ ตรงบริเวณ CPU เราเกลี้ยงแล้วนะตรง VGA card เกลี้ยงแล้วตรงที่ระบายความร้อนแต่ ที่มันหกบริเวณรอบๆแผงวงจรอาจจะเช็ดไม่ได้ฮะก็ถ้าเช็ดเดี๋ยวไปขัดเดี๋ยวเสียชำรุดนะฮะ เราก็เลยเช็ดเฉพาะที่จุดที่สำคัญก็พอนะครับ วิธีการป้ายซิลิโคนจริงๆไม่ได้ป้ายหนาเตอะเลยนะต้องป้ายน้อยๆนะครับ เพื่อให้มันแค่นำความร้อนส่งจากความร้อนจากตัว CPU แล้วก็ตัว VGA card เข้ามาสู่ heat sink ตัวนี้เขาเรียกว่า heat sink นะจริงๆมันก็คือเหมือนประมาณว่าระบายความร้อนมาสู่เหล็กตรงนี้เพื่อให้เป็นเหล็กอยู่แล้วก็ส่งไปที่ปลายตรงนี้มันอยู่ที่ช่องตรงนี้ฮะ แล้วเราเนี่ยแล้วเราพัดลมเป่าความร้อนออกมันเป็นวิธีการในการระบายความร้อนครับ หลายๆคนที่ใช้เครื่องมานานๆแล้วบางทีเครื่องก็จะร้อนจัดแล้วก็ดับไปเองนะครับเป็นเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดจากซิลิโคนก็ได้อาจจะเกิดจากที่บริเวณ ช่องระบายความร้อนตรงนี้มันมีฝุ่นไปเกาะนะทำให้ระบายความร้อนไม่ได้สะดวกเมื่อระบายความร้อนไม่สะดวกแล้วเนี่ยเมื่ออุณหภูมิมันเกินนะโดยปกติเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมันเกินเท่าไหร่เนี่ย ตัวเครื่องมันก็จะตัดอัตโนมัติมันก็จะดับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตัวแผงวงจร นะตรงนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ หรือใครไม่อยากทำเองก็ไปส่งช่างก็ได้เขาก็ทำวิธีพื้นฐานเนี่ยครับ แต่เบื้องต้นก็ดูที่พัดลมก่อนได้ถ้าพัดลมมันเจ๊งเนี่ยตัวพัดลมระบายนะครับถ้ามันเจ๊งมันไม่หมุนก็มันก็นำความร้อนไปไม่ได้มันก็ต้องเครื่องก็ต้องดับเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เกิดพัดลมไม่เสียเปลี่ยนแล้วก็ยังดับอยู่อีกก็แสดงว่ามันน่าจะมีฝุ่นไปเกาะอยู่บริเวณทางออกของตัวระบายความร้อนครับ ลองเช็ดหรือทำความสะอาดก่อนถ้าเช็ดแล้วยังโอเคแล้วก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนซิลิโคนก็ได้แต่ถ้าจะทำให้สมบูรณ์เลยครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนซิลิโคนนำความร้อนตรงนี้นะฮะ จะได้ทำให้เกิดความนำความร้อนที่สมบูรณ์เพื่อที่จะไประบายออก บริเวณด้านข้างของ Notebook นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเก็บมาแกะตัวซิลิโคนเลยผมจะป้ายละป้ายแค่นิดเดียวนะครับบริเวณนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวนำความร้อนระหว่างตัวความร้อนของ CPU แล้วก็ความร้อนของตัว VGA card ไปส่งที่ heatsink นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่นี่ครับอันนี้คือ ตัวซิลิโคนนำความร้อนนะครับผมก็ใช้ยี่ห้อ ชื่อ Cooler Master นะเป็นตัวระบายความร้อนเดี๋ยวแกะเลยครับ ใช้กรรไกรนะตัดซะหน่อย พอแพ็คมาแต่จริงๆใช้แค่นิดเดียวเองก็เสียดายนะเพราะที่นานๆทีจะได้ใช้ไม่ได้ใช้บ่อยนะแต่ว่าเครื่องมันดับบ่อยนะเบื้องต้นผมก็ แก้ที่พัดลมนะเปลี่ยนพัดลมใหม่เปลี่ยนพัดลมมาก็ยังดับอยู่เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามันเกิดจากความสกปรกแล้วคราวนี้แกะออกมาก็มีฝุ่นเกาะบริเวณ ตัว heatsink ฮะก็ทำความสะอาดเบื้องต้นตรงที่เป็นเหล็กผมก็ฉีดด้วยโซเน็กแล้วก็ใช้แปรงเช็ดนะครับแล้วก็ปัดฝุ่นออกให้หมด จากนั้นคราวนี้ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งก็คือการเปลี่ยนซิลิโคน ที่เป็นตัวนำความร้อนระหว่างแผงวงจรหรือชิปมาสู่ตัว heatsink ก็เห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ลองทำกันเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูผมก็ไม่เคยใช้ตรงอุปกรณ์ตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวนี้มันก็จะมีซิลิโคน เราก็แค่บีบซิลิโคนแต้มลงไปแบบเป็นหยดประมาณว่าเท่ากับถั่ว เขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแต้มลงไปเลยนะ จุดระบายความร้อนของ CPU คือบริเวณนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่จุดระบายความร้อนของตัว VGA card เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เดี๋ยวผม ทำเลยละกัน ทดสอบดูก่อนว่ามันออกมาเยอะไหมนะครับ โอ้ เยอะไปฮะ เท่านี้เองครับ แล้วก็ นำตัว heat sink แปะลงไป จะรู้สึกว่าตรงนี้เยอะไปหน่อยนะ แต่ก็ เดี๋ยวเคี่ยวไปสักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน จากนั้นก็เดี๋ยวก็เอา heat sink ไปแล้วก็ขยี้ขยี้ให้มันกระจายตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นจุดที่ระบายความร้อนให้กับ ตัวนี้คือ heat sink นะครับ เราก็นำ heat sink เนี่ยแปะลงไป แปะแล้วก็กดเนี่ย แต่ว่าผมต้องใส่ลงไปตรงนี้ครับ ตรงนี้มันคือจุดที่ระบายเอาความร้อนส่งไปที่บริเวณปลายของเครื่อง แล้วใช้พัดลมเป่าออกนะครับ เราก็กด เราจะเห็นว่าเราจะติด มันจะติดตัวน็อตนะครับ ต่อมาเราก็ประกอบฮะ ก่อนอื่นก็ต้องกดให้สนิทก่อนนะ ตอนที่ผมแก้เนี่ยก็คือเปลี่ยนพัดลมแล้วมันก็ยังดับอยู่ แต่ตอนทำความสะอาดตัว heatsink ก็ไม่ดับแล้วนะครับ
ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ